ดูดขี้ปลาครับ จะใช้วิธีนี้นะครับ โดยจะไม่เปลี่ยนน้ำหมดนะครับ จะดูดขี้ปลาออกอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะครับ ให้น้ำเหลือสัก สองในสี่ส่วนนะครับ ถ้าน้ำเหลืองๆแบบนี้ผมก็จะเริ่มดูดแล้ว สังเกตเห็นไหมครับ จะไม่ค่อยมีเศษ ส่วนตัวนี้เศษข้างล่างก็จะ อีกสักสองสามวันครับ แล้วก็ถ้าอาหารเหลือตก ไปก้นอ่างแบบนี้ผมจะไม่ให้อีกนะครับ จะให้อีกทีก็พรุ่งนี้เช้า นะครับ ไซส์เล็ก พอดูดเสร็จนะครับ ก็จะมีน้ำที่พักไว้ เพื่อให้คลอรีนมันระเหยนะครับ เพื่อให้มันคายคลอรีนก่อน ถึงจะเติมลง ลองไปใช้ดูนะครับ